วันนี้พากันมากินบุฟเฟ่ครัวน้องบิ๊ก อยู่ที่ซอยยูคอนอุดรนะจ๊ะ อาหารเลิศรสเลย กับข้าวหลายอย่าง นี่แกง ดูไม่ทัน ดูให้ภาพบรรยายเอาแล้วกัน ข้าวสวย จัดร้านได้สวยงามมาก ห้องแอร์เย็นเย็น ยาป่าผัก ทานกับขนมจีน ขนมจีนเขาก็ทำไว้ให้สวยๆเนี่ยเป็นก้อนเป็นก้อนไว้ทีละคำละคำ อันนี้ผัดหอยลาย หอยแครง น้ำจิ้มเลิศรสเลยจ้า อร่อยมาก มีถ้าใครไม่ชอบข้าวสวยก็มีโจ๊กด้วย อันนี้ผัดผัก ดูไม่ทันหรอก ทำร้อนๆเลยอุ่นไว้ให้เราตลอดเลย signature ของร้านนี้ก็คือ น้ำพริกเนี่ยโอ้ยเลิศรสเลย มาทีไรไม่เคยพลาด แล้วก็ผักเน้นๆเลย นี่ ชอบมาก ไม่เคยพลาดเลยล่ะ ตรงเนี้ย คิดถึงตลอดมาทีไรไม่ค่อยเปิดร้าน หยุดบ่อยๆหรอก แต่ว่าวันนี้มาเจอพอดี ได้กินสมใจแล้วเด้อ น้ำพริกลงเรือ ชอบมากชอบมาก ทางนี้ก็จะเป็นโซนสลัดผัก หลายอย่างให้เลือกเด้อพี่น้องเอ้ย กินได้ทุกอย่าง แล้วแต่เราชอบอันไหนได้หมดของเพียบเลย อาหารไม่ต่ำกว่า50 เมนูวันนี้ อันนี้ก็ของหวานเฉาก๊วยนี่อันนี้เลยชอบมากเลยเนี่ย <laughs> ไม่เคยพลาด หลายอย่างเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาเลือกเบิงมาเลือกเบิง ข้าวเพียบเลย แห้วด้วยแตงไทยก็ทำเป็นชิ้นน่ารัก อร่อยอร่อยทั้งนั้น มากินด้วยกันกับหลานๆ กับข้าวเพียบเลย มากินประจำแหละร้านเนี้ย อร่อยจนบอกต่อ แซ่บเวอร์มากเลย ห้องแอร์เย็นๆนั่งสบายสบาย เท่านี้แหละจ้า ขอบคุณ